ที่นี่สวนเบิร์ค ดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมสวน ก่อนอื่นขอเล่าจุดเริ่มต้นของที่นี่ให้ฟังก่อนนะคะ สวนเบิร์ค คือนามสกุลของมาดามแววดาวพี่สาวคนเก่งของเรานั่นเอง เธอเกษียณจากงานประจำ และด้วยความที่เธอเป็นคนที่ขยันและไม่ชอบอยู่นิ่ง เธอจึงได้มองหาที่ดินเปล่า เพื่อที่จะมาพัฒนา และกลายมาเป็นสวนออร์แกนิกแบบผสมผสาน ซึ่งความผสมผสานนั้นก็คือ จะมีทั้งผลไม้ ดอกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิด รวมไปถึงพืชพันธุ์นานาชนิด เรียกได้ว่าออร์แกนิกทั้งสวนเลยค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปเดินชมรอบๆสวนกันค่ะ
วันนี้เรามาตามติดชีวิตมาดามนะคะ มาดามสวนที่ดอยสะเก็ด
มาดามใส่เสื้อขาด
อันนี้เคยชีวิตมาดามที่สมถะนะคะ ไม่ถือตัวไม่หวือหวา ดอกค่ะ นี่คือ
ดอกค่ะ
ดอกมะม่วง
ดอกค่ะ แล้วถ้าเอานี่ดอกนี่
ดอกอย่างเธอ
ดอกมะม่วงไง อันนี้มะม่วงไอ้กิมหง
อ๋อ อันนี้คือมะม่วงกิมหงนะคะ ไม่ใช่กิมกี่
เดี๋ยวพี่จะพาไปถ่ายมะม่วงญี่ปุ่นที่ซื้อมาต้นเล็กๆ700 บาท ถ้าขายเป็นลูกอ่ะเขาขายในห้างอ่ะลูกละ600
ไปดูค่ะ อันนี้คือมะม่วงอะไรนะคะ
มะม่วงนี่เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ ชื่อมะม่วงไพโยโนะ
เป็นมะม่วงญี่ปุ่น
เป็นมะม่วงญี่ปุ่น ค่ะเนี่ยถ้าเกิดว่าต้นนี้โตเราเอาไปทำทาบกิ่งแล้วก็เราขายเป็นต้นเสียบทาบยอดเสียบยอดน่ะจะได้ราคาเนี่ยจะต้องทนุถนอมมัน